อุ้ยมันโง่ไปแล้ว ตาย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 
มีปะ เฮ้ยมีบนหัวเราสงสัยอยากเก็บ
เงียบๆอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยไล่ตีคนในเมืองก็ได้นะแต่ต้องระวังหน่อยพี่โก้เล่นสไน <laughs> ไม่อยากเล่นเล่นสไนดีกว่าจะไปหาสไนมาเล่นดีกว่าเปิดแล้วแท็กไอ้ทีมคน ฟาร์มของเสร็จแล้วไปยิงคนกัน
เดินไล่เคลียร์น่าจะโอเคกว่าเพราะเขายังอยู่แยกกันอยู่เลย
เออ
เฮ้ยพีทพร้อมนะพีทพร้อมขาดแค่เกาะ
ไป
Okay.
ไปไปมันบวกกันอยู่
โอ้
โก้โก้
Watch out!
เจอเหรอ
น่าใช่ชั้นสอง
เออใช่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 
ไอ้ตรงที่ mark อะบ้านสองชั้น
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างบ้านด้วย
แป๊บแป๊บแป๊บ
ในบ้านก็มีนะ
เจอแล้วตัวหนึ่ง นี่ตรงนี้ตรงใคร
Watch out!
มีเน็ตปะ
ตรงบันไดอะ
ตอนนี้มันสโมกด้วยว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาแม่ง
มันอยู่บันไดพี่
อ่า เอาน็อกน็อกตรงบันไดน็อก
ไว้
เอ
เพื่อนมันอยู่ตึกใจเย็น เฮ้ยระเบิดมาหลบหลบก่อน
โอเค เฮ้ย
Head toward this point.
เพื่อนมันอยู่ นี่
Watch out!
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยนอนไปไหนนมโผล่ขึ้นมาใหม่โผล่ขึ้นมาใหม่ โผล่ขึ้นมาใหม่ ข้างในใส่หัวมาหน่อย
มีอยู่แต่มันไม่วัดอะดิ
อุ้ยโหไม่โดน เมื่อกี้มันแง้มมานิดหน่อยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เพื่อนหลัง
ร้ายกาจร้ายกาจ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
เอาหลังอะเอาหลังไหม
เอาแม่งดิ
ได้ได้ได้ไป
<laughs> ไหนตรงไหน
เมื่อกี้มันยิงมาจากทางเหมือนทางฝั่งทาง แถวแถวเนี้ย
Watch out!
อ่า
ฝั่งโน้นน่าจะฝั่งโน้น
ระวังใจเย็นยิงนะ
โอเค
วงบีบแล้ว
เฮ้ยบวกกันด้านหน้าด้วย
โอ้โหโอ้ยแล้วไม่โดนยิงอยู่คนเดียวเลยอะค้างโอ้ แม่ง
มารีบชุบให้
โดนอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยเดี๋ยวโคบให้เดี๋ยวโคบให้
เฮ้ยเอามันมามันมา
ตัวเดียวตัวเดียว
อืม กันให้หน่อย ขวาโก้ขวา
ตายตายตาย
อ่าเพื่อนผมเพื่อนผมเพื่อนผม
มี buggy อยู่เอา buggy ให้ไหม
Marked a location.
เฮ้ยด้านหน้าโก้ด้านหน้าโก้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน กำลังตาม
ในนี่ ในโกดัง
โกดัง
ไม่รู้ว่ากี่ตัว
เดี๋ยวปาขอบหน้าต่างให้ก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ย
ดาวดาว
ตรงไหน
ตรง
Marked a
ดาวอ๋อ
นี้ดาวตรงนี้ดาว
location.
เฮ้ยขวา
ข้างกำแพงมี
เพื่อนมันไปชุบแล้ว เพื่อนมันจะไปชุบอ่ะ
ชุบแล้วบอกเดี๋ยวปาระเบิดเข้าไป
เฮ้ยโอ้โหมัน ยิงจากตรงไหนวะเนี่ย
มายัดเลยยัดเลย
ฟ้าดาดฟ้า
เออ
เราส่องว่าดาดฟ้าให้
ตรงไหนมาแค่หน่อย
หลัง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 กล้อง นี่หลังกล้องหลังกล้อง
Marked a location.
ขาดไม่เดียวขาดไม่เดียวมันนอนปั๊มยาอยู่มีเน็ตไหม ดาวดาวดาว
โอเค
ก็อยู่ตัวอยู่ในนี้อยู่นี้ มาหน่อยมาหน่อย
ให้แบบพีทอยู่ใกล้อ่ะ
อยู่ชั้นล่างละ
อ่ากำลังไปกำลังไป รอก่อน มาแล้ว เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
เข้ามาละ ตาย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 
อ่าขึ้นคิวแล้ว
อ่า
วิ่งไล่ยัดทุกตี้อ่ะบอกเลยมีคนแปดปะเฮ้ยเจอรถแล้วเจอรถแล้วมา
ขอบคุณครับ
เราไปเลยได้นะ โอ้โหแสบจัดเอ้ยเอารถที่มันได้เลยอ๋อไม่ต้องละดูจากเลือดแล้ว
โลอะเด็กเออโลหมดละ
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
ปั๊มยายังไม่เสร็จนะ
โอเคโอเค
ดาดฟ้าดาดฟ้า
มันอยู่ดาดฟ้า
ใช่
ตัวเดียวตัวเดียว
ไป
พีท รีเฟกไหม
นะไป โอเคเดินไปด้วยกันเนี่ย
เออ
กอดคอกันไว้
ได้ได้ถ้าล้มก็ล้มสองเลย
กอดคอกันไว้
ได้ได้ไป
แป๊บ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  มันควักเน็ต มันควักไฟ รอมันอยู่ประมาณตรงนี้เดี๋ยวปาระเบิดอัดแม่งก่อน
Watch out!
มานับ1 3ขึ้นนะ1 2 3
มาเหมือนกูได้ยินเสียงข้างนอกด้วย
พอพอพอ โหฉลาดจัดมาดักด้วย เปลี่ยนรถฟรีเลยคันหนึ่ง
จะไปดูรถ
รถจะระเบิดปะเรามี
Marked a location.
มี buggy คันหนึ่ง
buggy คันเดียวอ๋อตรงนี้ก็มี buggy เหมือนกันเดี๋ยวไปเอา buggy คันนั้นให้
นี่ buggy คัน
Marked a location.
Buggy ใกล้เรามีเดี๋ยวไปเอา buggy ไกลให้ไปไปไป
มา buggy คนนึงพีท buggy ดีกว่า จะได้ไม่
โอเคได้ได้ได้ไป
แล้วก็ค่อยให้เพื่อนซ้อน
ได้ได้ไป
<laughs> พี่เขาบอกไม่โดนผมไม่กล้าบอกเจ็บหรอกเมื่อกี้ผมโดนพีล่อซื้อไปบอกเจ็บ
เออใช่ใช่เพื่อนเพื่อนต้องซ้อน
เกือบตาย
<laughs> เออ
โอ้ยติดติดติด
แต่ตะกี้แสบจริงรอเราขึ้นรถ
อยาก
เฮ้ยบนเขามีเปล่าวะ
เปลี่ยนเลยนะ
ไม่ชัวร์นะ
ไปจอดตามรถให้เพื่อนด้วยไปไป
เหมือนตะกี้เห็นแวบๆเฮ้ยด้านหน้ามีด้านหน้าก็มี
โอเค เฮ้ยติดวิกฤต โอ้โห
เฮ้ยมันถึกจังวะ พี่มันกำลังวิ่งกลับไป buggy อ่ะ ติดแล้ว
ตรงไหนกัน
ไม่เห็นตัวเดียว
เฮ้ยเนี่ย flare gun ของพวกมัน
Marked a location.
เพื่อนมันน่าจะอยู่ข้างในนั้นแน่เลย
เออ มันเหมือนมันมาส่องนะแล้วมันก็กำลังวิ่งกลับไปที่รถอ่ะ เดี๋ยวดูให้ เฮ้ยเอาแม่งที่สอง
ส่องมาดูให้เขา
ไม่เห็นนะ
เฮ้ยมีได้ยินเสียงอยู่
ตรงไหนตรงไหน
ข้างหน้าพีทเลยห้องข้างหน้าพีทเลย
อ๋อ
สองเท้าสองเท้า
พีทใจเย็นพีท
มา เฮ้ยโอ้โหทาง
มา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 
เดี๋ยวข้างบนเยอะ
ไม่ไม่ไม่ข้างนอก
น็อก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 
ไม่ข้างหลัง
ข้างนอกข้างนอกด้วยนะ
Watch out!
ตัวหนึ่งข้างนอกข้างนอก ใช่ใช่เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
แป๊บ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 
ต้องนิ่งว่ะ
เดี๋ยวล่อให้เดี๋ยวล่อให้
มุมสองไม่สวยด้วยไอ้เหี้ย
นะเพิ่มได้ก่อน
เดี๋ยวล่อให้
นะ อ่า
เอาตัวบังกระสุนเลยเมื่อกี้
หนีมันหนี
ฝั่งพิษ
อ่าหลบหลบแล้วหลบแล้ว มันตายยังอ่ะตัวเนี้ย
น่าจะตายแล้วมั้ง
น่าจะตายแล้วที่เอเคขึ้น
ตายแล้วตายแล้ว ก็มาดิ
ไปแล้วเข้าบ้านก่อน โอ้โหแม่ง
อะไรวะนะ
สองโดน
สโมกตกมาอยู่นี่
แม่ง
เราต้องถอยแล้ววะ
ดาวดาวดาว
พี่ขับรถได้ปะมีรถปะ
ดาวหนึ่ง
ขับอ้อมไปข้างหลังอะ <laughs> กดหัวแม่งอีกที
มันน่าจะเหลือ3ตัวนะ
ล้มเก่ง
มันมีคนอยู่ตรงนี้อยู่
Marked a location.
แป๊บ
มึงจะล้มบ่อยเกิน
วัดให้ล้มอีกรอบหนึ่งได้ปะ
โอ้เกือบล้มมันไปห้องน้ำแล้วนะครับถอยไปเนินหลัง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอารถไป
สองตัวนะ
Marked a location.
หลังเนินเนี้ยอยู่ทางห้องน้ำอ่ะระวังด้วย เฮ้ยไปด้วยดิเพื่อน
เฮ้ยล็อกก่อนพีทออกมาหมดเดี๋ยว
พี่ต้องเล่นหน้า
ได้ได้
โอ้โหไปกัน
ยึดมาชิด
<laughs> เอาอีกแล้วเหรอ บอกแล้วอ่ะ
มันอยู่เอ้ยมันออก
โอ้เกาะแตกเหมือนกัน
มันหนี โอ้โหมายิงเราเสร็จแล้วออกมันออกแล้วมันหนีแล้ว
ไม่กอดแตกว่ะ
ไม่มีคำว่าปล่อยครับผมบอกเลย
นี่ แม่งเกือบตาย
โอ้มันไปแล้วว่ะ
ใจหายใจคว่ำหมดเลย
ไปก็
เฮ้ยวงบีบแล้วอะไปดีกว่า ไปด้วย กันไปได้กันเฮ้ยโอ้นอกวงว่ะ
กระสุนหมดละ มันเข้าปั๊มมันเข้าปั๊ม เราออกซ้ายเราเข้าซ้ายนะเราอย่าไปเข้าตามมันนะเราต้องเข้าซ้าย
เฮ้ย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  โอ้โห
พีทอย่าขับไปขวานะเราต้องเข้าซ้ายมันเข้าขวาแล้ว
ได้ได้ได้
เฮ้ยหรือมันเข้าซ้ายวะ
พีทซ้อนอยู่
เดี๋ยวเข้าไว้ก่อน เฮ้ยเชี่ยหน้าเรามีคน
สองไกลนะ
อ่า
ตานี้
หน้าเรามีคนชาร์จแม่งเลย
จีนายออนไฟอยู่ แบบ เหมาได้สบาย
ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย นี่หน้าก้นเลย ไปไหนแล้ววะ
หลังเนินปะ
เออ
ไม่ไอตัวดาวไปอยู่หลังรถ
เฮ้ยระวังระวัง
เฮ้ยขวาขวาขวาใกล้ยิงมา
มันมีตัวนึงหนีไปไหนไม่รู้
เฮ้ยโอ้โหหลังอีก
ขอปั๊มก่อนเติมน้ำก่อน ตรงนี้โล่งว่ะ
อุ้ยโอ้ย
เดี๋ยวให้อยู่ติดมา
อ๋อ
สมองให้หน่อย
นั่นแหละไอ้ตัวนั้นอ่ะอุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยรถยังไม่ระเบิดด้วยว่ะโหโดนล่อซื้อจัดอ่ะ
เฮ้ยรถจะไม่ระเบิด โอ้ย
เชื่อเอ้ยรถล่อซื้อจัดอ่ะ
โอ้โหนึกว่าตายคนเดียวมีเพื่อนมีเพื่อน
โอ้
โอ้โห
เชื่อรถแม่งเอ้ยเพื่อนนายต้องวิ่งไปบวกใกล้ๆมันแล้ว
ย
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เอาพีทมาดิ
โอเคสวัสดีสวัสดีเพื่อน <laughs> ขอบคุณดาว20 ล้านดวงเลยนะครับพี่ ไอครับ ครับเรา ก็ดาว20ดวงเลยนะครับจาก ดาวทุกดวงด้วยนะครับ
ไม่เท่าเทียมว่ะนะพี่นะ
ใช่
ทำไมโก้ดาวกูไม่ดาวโก้
ไม่เป็นไร
เอออันนี้ก็งงเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ความหวังของหมู่บ้านความหวังของหมู่บ้าน
เฮ้ยได้อยู่ G9 ตอนนี้น่าจะ10 คิวจริงด้วยบ้าทุกคน ผมอย่างแม่น นะครับ G9 10 คิว
มาเลย นายต้องอยู่ให้เป็น
โอ้
เดี๋ยว
โหยัง มีสองคันปะ
เพื่อนเพื่อนคันนี้มี
มีสองคัน
เพื่อนตรงนี้มีรถนะ ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่ เพื่อนเรารักนายนะแต่คือเราอยู่ด้วยกันด้วย
มีรถบักกี้คันหนึ่งนะครับมีรถบักกี้คันนึง
เรา บอกเพื่อนหน่อย
ไอ้คันที่ยังไม่แตกอะ
อุ้ย ตรงนี้มีคน
ชน
Watch out!
มันนิ่งห้องน้ำบอกว่าโป
ไม่น่าใช่ อันไหนวะ เฮ้ยเรายัดไอ้ตี้ด้านหน้าตัวเดียวก็ได้มา
ตามโก้พี่ยัดกันไป
ตรงหินตรงหินตรงหิน โอ้โหอย่างไว
เจ็บอยู่นะน่าจะ วิ่งกันล่ะ
โอ้จะลากเลย
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งลง เออดึงได้สวย
จะลากด้วย <laughs> อย่างชอบจะลากเฉย
ดึงได้นะดึงได้นะเหลี่ยมดึงได้อะสวยเลยสวยมากพี่ ไอ้เหี้ยไม่สนแล้วอะขอลากก่อนอะ
ตายตายตาย ขอลากก่อนเลยอะตะแกะ
Watch out!
อ้าวมึงต้องเข้าวงนะ เพื่อนเพื่อนตัดรถมันได้ไหมอะ รถถัง
รถไหลวะนั่นอะ ถึกเกิน
รถถัง
ใช่เหรอ ต้องไปเล่นรถถังด้วยเหรอ
เออ
เอออย่างชอบเลยเล่นรถถัง
นิ่งนะ รอ G9 ทุกคน
ผมนี่อย่างชอบเลยครับเล่นรถถัง
เพื่อน พี่ตรงทางโก้ยิงอะครับผมตรงนี้เนี่ยมักฟ้าพี่ยิงฟรี มักฟ้ายิงฟรีมักฟ้ายิงฟรีนะพี่ ก็ว่าทำไมโก้ยิงอยู่คนเดียวเลยวะ <laughs> เพื่อนเขาไม่ได้ดู จังหวะวิ่งไม่น่าจะล้มอยู่เมื่อกี้ โก้ตรงโก้ สไนเปอร์
โอ้ไม่ทัน ยิงรถก่อน
อุ๊ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เฮ้ยติดรถตัวเอง โอ้โหได้ที่สอง แม่งเอ้ยติดรถตัวเอง
เดียวเดียวดิ กี่คิวอ่ะ13ด้วย14นะ13 14 15ถ้าติดหมดอะ
13 โอ้โห
สาม
คือทำไม่ติดรถตัวเองนะแม่ง
หล่อเลย
ไม่กดเดี๋ยวซ้ายออกไปแล้วแหละแม่งติดรถตัวเอง
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
นิดเดียว
ไอ้เหี้ยละรถ นึกว่ารถระเบิดแล้ว
เต็มหน้า
รถระเบิดแล้ว